นี่ทุกคนเราจะมาทำอะไรวันนี้อ่ะ
ก็แวะร้าน20นะ
ระหว่างกลับมา
ก็ซื้อที่โกยกับไม้กวาด
เออ
ใช้อุบไปท่ายด้วย
เออ
ไปท่ายก่อนไปเดี๋ยวมาถ่าย
เนี่ย 40ไม้กวาด บาร์ แล้วก็ไม้โกย 30ประดับไว้ ไป เดี๋ยวว่าจะเช็ดตรงนี้หน่อย ข้างใต้ เอาท่ายตาเบี้ย โอ้มันต้องมีคนท่าย
เออเดี๋ยวนะ
อ่ะทุกคนก็ทั้งสองอันนี้นะก็40ก็คู่ละ20นะคือมันบ้านเราไม่ค่อยมีไงช้อนส้อมอ่ะนะก็เอาไว้กินมาม่าก๋วยเตี๋ยวแล้วก็ขนมจีนข้าวมันที่กินบ่อยๆอยู่ก็เราซื้อนะนี่ก็เราเอาคู่นี้เลยไม่รู้ว่าจะเอาไปไว้ในนู้ไหมในครัวนะนี่ไงอาจจะให้พี่ก็ได้ทุกคนอันนี้เคยมี
เคยสีแดง
ไม่สีนี้แหละ
เอาสีแดงกันไหมอ่ะ
อ่ะเคยมีเอานี่เกล
แกะ
มา
กว่าจะอัพนี่เดี๋ยวไว้มึงแกะเองเนี่ยทุกคนคือเห็นครั้งแรกก็โดนตกเลยเพราะว่าสวยอ่ะ
20เอง
20
ครับ ครับเนี่ยโอ้หน้า
ใช้นี่ไงอุ้ยพี่นี่
เดี๋ยวเนี่ยโทรศัพท์เรา
อันละกี้อ่ะขูละ10 บาทแสดงวะ
เดี๋ยวเอาไปให้ยายก่อนอ่ะ
ไอ้น่ะ
โทรศัพท์
ถ้าแก้ให้ทำเนี่ย
เนี่ยทุกคน นี่ทุกคนก็ นี่ สวย ก็ที่ไม่อยากเลือกแบบทองมา เพราะว่าพอสีลอกมันจะไม่สวยเอา อันนี้นี่ ก็แกะออกมาเรียบร้อย แล้วก็อันนี้ด้วย อ่ะ ให้เราแกะเอา
ฉันมาแกะเองจ้า
เอา โอ้ยตาย อ่ะ แล้วสรุปจะเอาไหมอะพี่
เอา
เฮ้ย เอาไอ้ตังค์ด้วยนะ
เอา
ตั้ง 20 ก็แพงอยู่ ก็ได้คนละซองเลยนี่ ของกูอู่สวยนะ
คือมัน
อ่ะ ดูดิ ไอ้ได้วะ โอ้ย มันไม่โฟกัสอะ ไอ้สามพรานนครปฐม
นี่คือไอ้มันไอ้ไรอะ
เอา
ไอ้ไรวะ คือมันชอบลอกอะ อันนี้
แต่ก็
ถ่ายลายไว้เลย เดี๋ยวเผื่อลอก
เออ ลอกแน่
ลอกสุดจ้ะ
เออ
โอ้ แล้วเนี่ย นครปฐมเหมือนไหม
ไม่
นี่เองนะ
แล้วแพ็กเกจมันก็ไม่เหมือนกันล่ะ
เออ
เนี่ย
ผลิตที่จีน เบี้ยมึงอ่านภาษาเลย อ่านให้มันละเอียดก่อนตะ ครับ
โอ้ จีนจริง
มึงดูให้ดี ระหว่างผลิตกับจัดจำหน่าย
ก็ผู้นำเข้า ผู้นำเข้าก็นครปฐม แล้วก็อันนี้ผลิตจีนจริงวะ เนี่ย เออ ทุกคนก็ไม่ นี่ เอา ลืมให้ นี่ไง ก็ไปบ้านย่ามาก็เด็ดไม้ไผ่แล้ว นี่เลย อ่ะ เออ ประมาณนี้ ประมาณนี้
เออ ได้
เออ